จุมินอายะฮาเซิโย
ชุนม นชุนมิ นอ่านี่คนนี้ใช่ไหมที่บอกว่าพูดไทยเก่งกว่าผม
จริงอ่ะไม่ใช่จุนจุนมินครับจุนมินแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าผมชื่อจุนมินแล้วก็อายุ สิบสอง ขวบครับ
อ่า
โอ้ my god
ขึ้นแท็กซี่
รถเออ
อ่า
แล้วแต่เขาถึงทางด่วนเราก็ไปไหนไม่รู้
เอาไปไหนอะ
อ๋อ
ถึงทางด่วนแล้วก็รถติดนิดหนึ่งก็เลยฉันปกประตูแล้วก็ลง
โอ้ปกติมันก็ทำอะไรนะ
โอ้บนทางด่วน
แล้วก็
แล้วโอ้ไม่มีด้วย จีบกันแล้วสานสัมพันธ์กันยังไงอะคะ
เราก็ก็อีเมลครับ
คุยกัน กลับมา
เขียนเก่งไหมคะ
อ๋อโรแมนติกค่ะ